สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมากินหอยดองค่ะ แล้วก็มีผักเยอะเลย วันนี้ผักที่พิเศษคือมีอันนี้ด้วยค่ะ ขมิ้นขาว ขมิ้นขาวเนาะ อยากกิน หากินแบบ หากิน หาซื้อไม่ค่อยมีอะค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมีที่เขาแพ็คมาอย่างนั้น แม่ส้มแบบไม่ค่อยอยากกินเนาะ ก็อยากกินแบบที่มันเป็นของแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ชาวบ้านเขาเอามาขาย แม่ส้มก็เลยซื้อมากินนะคะ กินกับหอยดองอร่อยมาก และวันนี้ที่เด็ดคือมีคั่วกระดูกหมูใบยี่หร่าค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้องชายซื้อมาให้ เขาซื้อมาให้ เพราะวันนั้นเขาซื้อมาแล้วแม่ส้มกินนะ เขาบอกว่าแม่ส้มบอกอร่อย เขาก็เลยซื้อมาให้ มาจ้ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มนะคะ มาเลย เริ่มต้นขอชิมอันนี้ก่อนเลยดีกว่า เผ็ดร้อน ใส่ใบยี่หร่าเยอะๆ หอมมากเพื่อนๆ กลิ่นเหมือนผัดกะเพราหนูเลย เด็ด บีบมะนาวค่ะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยววันหลังแม่ส้มอ่ะ จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เมนูเนี้ย เดี๋ยวต้องไปหาแหล่งที่เขามีซี่โครงหมูอ่อนอ่ะ แล้วก็บด เดี๋ยวแม่ส้มจะไปซื้อ เพราะสับไม่น่าจะสับละเอียดแล้วพอเคี้ยวมันจะไม่นุ่มนวลเนาะ วันนี้ก็กินอันนี้แซ่บจ้ะ คนส่งของ มะเขือชาวบ้านอ่อนมาก ตอนนี้แม่ส้มไม่ได้ปรุงเลยนะคะเพื่อนๆ ใบยี่หร่าหอมๆเลยค่ะ ถูกใจ เผ็ด ขึ้นหูเลยค่ะ เผ็ดร้อนนะเพื่อนๆ ร้อนขึ้นหูเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ